สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันสัปดาห์นี้นะคะ ยังคงเป็นสัปดาห์วันเด็กและวันครูนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้วาดภาพคุณครูที่ฉันรักใช่ไหมคะอ่าสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะได้มาวาดรูปภาพนะคะ เกี่ยวกับเด็กนะคะอ่าเป็นกิจกรรมการปะติดนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ใบไม้นะคะอ่าที่เด็กๆหาได้ตามบ้าน สีเทียน กาว แล้วก็พู่กัน สุดท้ายก็คือกระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะคะ อ่าวิธีการทำนะคะ เด็กๆวาดรูปหน้าแบบนี้นะคะอ่าวันนี้คุณครูจะทำเป็นรูปเด็กผู้ชายนะคะ อ่าวาดแบบนี้นะคะนะคะอ่าทีนี้สมมติว่าคุณครูวาดถึงขั้นตอนตรงนี้ละนะคะ สิ่งที่ขาดหายไปก็คืออ่านะคะนี่คุณครูวาดเป็นเด็กผู้ชาย ส่วนตรงนี้เราจะทำเป็นผมโดยการใช้ใบไม้นะคะ มาปะติดนะคะ ใบไม้เด็กๆสามารถหาตามบ้านเด็กๆได้เลยนะคะครูพยายามหาสื่อนะคะ ที่เด็กๆหาได้ตามบ้านนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ให้ผู้ปกครองไปหาให้นะคะ ใครนะคะจะทำเป็นเด็กผู้หญิงก็ได้นะคะ ใครจะเอาใบไม้มาแปะติดเป็นเด็กผู้หญิงผมยาวก็น่ารักและสวยดีนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะ ถ้าวาดไม่เป็นนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองวาดให้ก่อนได้นะคะ เป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวกับเด็กๆนะคะ เด็กๆอาจจะเป็นคนระบายสี หรือว่าเป็นคนติดใบไม้ก็ได้นะคะ
หน้ากล้องเขาจะได้เห็น
นี่นะคะอ่าคุณครูกลับด้านใบไม้เพราะว่าใบไม้ที่คุณครูเลือกมาวันนี้นะคะ มัน นี่มันติดยากหน่อยนะคะ เด็กๆอาจจะหาใบไม้ที่น่ารักน่ารักหรือว่าสวยงามที่บ้านของเด็กได้เยอะกว่านะคะวันนี้คุณครูมาอัดคลิปที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยหาใบไม้ได้ค่อนข้างยากค่ะ ติดได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวมันไม่สวยนะคะ อ่าเป็นจินตนาการของเด็กๆนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ใบไม้บางใบอาจต้องใช้เวลากดนิดนึงนะลูก อืม ไม่ต้องกลัวกาวเลอะมือนะคะเราสามารถไปล้างออกได้ อีกนิดนึงนะลูก ใส่ผมให้เขาเยอะๆหน่อยอ่า ใส่ไม่เยอะหรือกลายเป็นคนหัวล้านหรือไม่หล่อ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะให้เด็กระบายสีเสื้อให้เขาหน่อยนะคะเนี่ยเสื้อสีอะไรดีนะ สีน้ำเงินนะคะเด็กผู้ชาย เด็กอาจจะเลือกเสื้อสีอื่นก็ได้นะคะไม่เอาสีตามคุณครูก็ได้ หรือใครจะใส่ลวดลายกับเสื้อก็ได้นะคะทำเป็นเสื้อหลากสีก็ได้แล้วแต่นะคะ ตรงหน้าเด็กชายนี่เราก็ใส่แบบสีครีมๆอ่อนๆสักหน่อยนะคะ ตรงใบหน้าครูจะไม่ใส่รายละเอียดเยอะนะลูกคุณครูวาดแบบง่ายๆให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเด็กๆคนไหนวาดเป็นอาจจะไปเติมคิ้วหรือว่าขนตานะคะหรือจะทำปากแบบยิ้มอย่างอื่นก็ได้นะคะยิ้มกว้างๆก็ได้ แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆ โน่นค่ะ อ่าเสร็จแล้วค่ะผลงานของคุณครูนะคะอ่าเด็กๆสามารถนะคะเติมลวดลายอย่างอื่นหรือว่าตกแต่งอย่างอื่นให้สวยงามกว่าของคุณครูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมนี้หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพผลงานของเด็กๆมาอวดคุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย